เรามาแกะเปิดฝาจูนเนอร์เช็คแรงดันกันนะครับ ครับตอนนี้อยู่กับจูนเนอร์ LUXMAN นะครับ รุ่น T แปด แปด V นะครับ LUXMAN T แปด แปด V นะครับ ตัวนี้เป็นโครงไม้นะครับ มีพวกที่มี level control นะครับสำหรับปัดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะและนี่เป็นอาวุธต่อออกได้เลยนะครับ มาดูปุ่มต่างๆอีกทีนะครับ ปุ่มนี้เป็น muting นะครับหมุน tuner นะครับ แล้วนี่เป็นตัวปรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ไฟสตูดิโอตรงนี้นะครับ นี่เป็น power นะครับ เดี๋ยวแกะดูด้านในนะครับ การแกะนะครับ แกะเอาน็อตด้านล่างนะครับ ออกห้าตัวนะครับ ห้าตัวนะครับ ดูแผงวงจรด้านในนะครับ นี่นะ สวยงาม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังดูภายในนะครับหม้อแปลงออกมามีห้าเส้นนะครับ มีสีดำ สีส้มสอง สองเส้นนะครับ ก็จะเป็น สิบแปด ศูนย์ สิบแปด นะครับ แล้วก็สายแดงกับน้ำตาลนะครับ เป็นสายหลอดไฟนะครับ เอาเรามาดูกันชัดๆนะครับ ตรงกราวนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มาวัดตรงฟิวส์ตัวนี้นะครับ ประมาณ สิบแปด โวลต์นะ แล้วมาดูสายแดงก็สายน้ำตาลนะครับ เป็นสายหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ สายสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ จ่ายไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ เพื่อไปเลี้ยงหลอดไฟพวกหน้าปัด ส่วนสีส้มนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ เป็น สิบแปด ศูนย์ สิบแปด นะครับ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด ผ่านไดโอดจะได้อยู่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ผ่านภาค regulate ตรงนี้จะเหลือประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายไฟกับวงจรนะครับ กลับมาเปิดไฟดูนะครับ
หาดูกันได้ไปซื้อกันได้นะเจ้าตีร้านช่างรีดเกษตรนะเจ้าคุณฟัง
ฟัง เสียง ในสถานีดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไฟสวยนะครับ
จะได้ดีเจละก็จะฝาก
ไม่สว่างมากนะครับ
ซื้อสินค้าตีดีราคาประหยัดนะเจ้า
แต่ว่ามี ถ้าเปิดตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยนะครับ
ไปซื้อกันได้ที่ร้านช่องรีดเกษตรมีปุ๋ยนะเจ้าจากบริษัทปุ๋ยชั้นนำนะเจ้าหลากหลายยี่ห้อ
สังเกตว่าเห็นไหม มันจะมีความละมุนนะครับ